สมบองปะโอนสรันเมเต็กเต็กแต่สมสรันโอยูยูจ้าสวัสดีจากอเมริกาค่ะสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งกัมพูชาพี่น้องฝั่งซอปปอลพี่น้องฝั่งเวียดนามแล้วก็เอฟซีของเมที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะวันนี้เมก็จะมารีแอคชั่นเพลงค่ะแล้วก็เพลงที่เมจะมารีแอคชั่นในวันนี้นะคะเพิ่งปล่อยมาค่ะแล้วก็ได้มีเอฟซีที่น่ารักแนะนําเข้ามาด้วยนะคะเมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แนะนําบทเพลงมาให้เมรีแอคชั่น ะสมออกุณแดนเนี่ยเตียงออกบานแน่นมโอยเนืองสเกินบอดจอมเรียงทำไมทำไมจ้า Hello everyone Welcome to my channel and welcome to my new follower Thank you so much for watching and supporting my channel. สมอคุณแดบองปะโอนเตียงออเมียนตึกเจิดอวยบองเมหมูระหดจ้า I appreciate all of my followers. บองปะโอนเตียงอกะคนยสุขสบายเตเรียซาสกกระเพพองจ้า Today I have a new Cambodian reaction video. The song is ปี m มื n นเรี The singer is Nori re Record this is just release n g งกายไอโฮปิดให้เราเห็นเด่นลี่เรียน and please support him and like and subscribe for him too his channel is nori re record official and please support me and like and subscribe for me too a y ยูมี m มรู n เน a ะคอมเพล็กจ subscribe โอยหนึ่ง like โอยเมย์มาเนี่ยมวยพองจ้าสมเพ y ยอ channel robot เมตุขนง a n o ขนงแบ o ดงบองปะโอนกัมปูเจียพองจ j า ah. I apologize if I say something wrong. Hope you guys enjoy this video. I'm so excited for this one Let's get started It's coming no wow, Audio guys Wow, wow. ชีวารนอนชีมุนนริมรามีแต่ความนึงจึง่งแพกแดถ้วยจึงสนุกหงใบดักក្នុងทองคือเนื้อปากรอมตองหนึง่งซังกระใสถ้าเราบ่มีดมไลก็เคลียนัยสมาแบดงเดียมรา 夜夜梦思。 man in mv in the this mv guys look like he is a working or something because his clothes look dirty a little bit guys maybe working labor for the building or something you know i don't understand my language much because before i like uh, the action movie right have is a cc subtitle i understand but he's โอ้เสียมากไม้แขนมันอยู่บนม่านศรอกัลยาณนนปรายชาชัยเรียบเลยสดใสแพรวสวยโอไหนสงไหนให้คลั่นสีมงลั่นจีลาดึ๋งเก๋ยามสดใสบุฟเฟ่ต์เพลินสําเลงบุนเต้เร่งบายจองทองคงแนวคมต้นเพลิดโขนโปรยยักษ์เทณครูอันซํา Sunday the 누นร้องไห้มองตึงได้ได้หล่อเติบขึ้นเน่สมบัติภาพไอเติบาะ

เครือรวยมองโสมปรารถนาก้มจูบគ្នាทีว้าวโซคูหอบยูกายส์เอนจอยดิสวีดีโอเมซังคันเทเนียเตียงอะคเนีย1โจเจ๊ไทยนึงสบายริรีเจียมมวยแกรีแอคชั่นนี้นะจ๊ะว้าวดิสอิส Awesome song. This is emotional song, guys. Nuri, your voice is so awesome, smooth and charming voice. When I listen this song, wow, it's so cool, huh? Is you convey emotion is so great. This is a uh, uh, audio video guys, but they have slightly too. But I can read uh command language or understand command language, guys. I apologize to last time I reaction Nuri record, right? Uh, he had a subtitle in there i can understand but now i don't understand too guy okay, oh it's so bad a little bit huh uh this song guy is a uh, i don't know what happened uh but i know the picture in this mv guys like is a uh, he he is a labor of of building the uh, the builder for the building something guys i never see is a nori face before who see his face before tell me down below too cambodian song is international song i like it i love it i love khmer music you are making people to know cambodia and making people love khmer music thank you so much f ฟนฟอร์เร็กเขียนดิส s ์ซองทูมีสมอคอุณแดเนี่ยเตียงออกบ a านแนนมโอยอเนียงสเกิร o ดจอมเรียงทำไมทำไมจ่ะ This is, song, Guy. And like and is no Re ิจ้าลิลิซองการแอฟ o ิกที่หน0่ i ร้ i ยล้านวิ and ะเพ e ่ s ซ p p p อร์ตฮิมและไลค์และสมัครให้สำหรับ o o มถึง h ่ n n ของ i s าคือโ e ร o เร o f i อร a ออฟฟิเช e s ล e ละ p p ื e a ซ e พพอร์ตมีแล s ไล i ์ e ละสมัครให o ส m มีไอยูมีเมรู กอมพลีกจะ subscribe โอ้ยหนึ่งไลค์โอ้ยเมย์ไเนี่ยมวยพองจาสมเพเยร์แชโนลโรบอตเมตต์ขนงเจัดขนงแบดดงบองปะโอนกัมพูเจียพองจา and thank you so much for watching and supporting my channel สมอกุนแดบองปะโอนเตียงออกเมียนติดจัดโอยบองเมหมูระหโหดจาบองปะโอนเตียงออกเนียสุขสบายเตเลียซาสกเพียบพองจา I apologize if I say something wrong สมโอยเนี่ยเตียงออกเนียจูบแต่เรื่องละอละอจาขยมสรันเนี่ย สมบองปะโอนสารเมเต๊ะเต๊แต่สมสารโอยูยูจ้าเตียงออกขเนียจุบขเนียเปอร์ไกลนะจ้าจุมเรียบเรีย see you next video bye bye